ถ้าใครเริ่มลงทุนสักพักแล้วรู้สึกว่าพอร์ตตัวเองมีแต่หุ้นอเมริกา หรือกองทุนอเมริกาเต็มไปหมด อยากกระจายความเสี่ยงไปนอกสหรัฐแบบง่ายๆ ผมแนะนำตัวนี้เลย VXUS หรือ Vanguard Total International Stock ETF ชื่อนี้อาจดูยาวไปหน่อยแต่ความง่ายคือ มันรวมหุ้นทั่วโลกนอกสหรัฐไว้ครบจบในตัวเดียว ไม่ต้องเลือกหุ้นเองให้ปวดหัวเลย กองทุนนี้เขาไปลงทุนในหุ้นกว่า 7,500 บริษัท ทั่วโลกเลยนะครับ จะเป็นยุโรป ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน อินเดีย บราซิล ก็มีหมด แล้วเขาไม่ได้เน้นแค่หุ้นใหญ่เท่านั้นนะครับ ยังมีหุ้นขนาดกลาง หุ้นเล็กใส่มาด้วยนะครับ กระจายความเสี่ยงแบบสุดๆ เรียกได้ว่ามีตั้งแต่บริษัทระดับโลก ไปจนถึงหุ้นเล็กในตลาดเกิดใหม่เลย หุ้นใหญ่ๆที่อยู่ในกองนี้ เช่น ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ หรือ TSMC ที่คนทั่วโลกรู้จักกันดี เพราะบริษัทนี้คือเบอร์หนึ่งของโลก ด้านชิปและเซมิคอนดักเตอร์ ถ้าไม่มี TSMC โลกนี้ก็แทบไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ เนสเล่ บริษัทอาหารระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน บริษัทนี้ขายของกินทั่วโลก ตั้งแต่กาแฟไปจนถึงอาหารทารก และก็ยังมีซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จากเกาหลีใต้ที่เรารู้จักกันดีในเรื่องมือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้า ASML บริษัทเครื่องจักรผลิตชิปจากเนเธอร์แลนด์ที่แทบจะผูกขาดเครื่องผลิตชิปขั้นสูงที่สุดในโลก และเทนเซ็นจากจีนที่แข็งแกร่งในธุรกิจเกมและโซเชียลมีเดีย พอเราเห็นหุ้นเหล่านี้เราจะเริ่มเข้าใจเลยว่า กองนี้เขากระจายไปในธุรกิจที่สำคัญที่สุดในโลกจริงๆ ทั้งเทคโนโลยี ชิป อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า และธุรกิจออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่มีความสำคัญระดับโลก เป็นธุรกิจที่ต่อให้เศรษฐกิจมีขึ้นมีลง คนก็ยังต้องใช้ยังต้องกิน ยังต้องเชื่อมต่อกัน สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างคือ VXUS ค่าใช้จ่ายถูกมาก ค่าธรรมเนียมแค่ 0.07% ต่อปีเอง ถูกกว่ากินชานมไข่มุกอีก แล้วกองนี้ยังจ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วยนะครับ เฉลี่ยประมาณ 3% กว่าๆต่อปี เหมาะกับสายถือยาวที่อยากมีรายได้ระหว่างทางด้วย ถามว่าทำไมควรมี VXUS ในพอร์ต เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงที่พอร์ตของเราเนี่ยจะพึ่งพาแค่สหรัฐประเทศเดียวเกินไป ทุกวันนี้หุ้นอเมริกาก็ยังโตอยู่นะครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าอนาคตตลาดอื่นๆ อย่างเอเชียหรือยุโรปจะไม่กลับมาโตแรงกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดเกิดใหม่ที่กำลังพัฒนาอีกหลายประเทศ VXUS เลยเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับสำหรับคนที่อยากกระจายความเสี่ยง แต่ไม่อยากปวดหัวเลือกหุ้นเอง อยากลงทุนหุ้นต่างประเทศแบบทั่วโลกจริงๆ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ